สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีเอสซีแฟนช่องนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมทีมงานเรา3ามช่องนะครับบ่าวอีสานที่เจนะครับผมแล้วก็ไอ้พองพองออซอนทินีสานนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเราจะมานําเสนอนะครับตัวเลขนะครับผมเป็นการวิเคราะห์นะครับผมนะครับเป็นการแบ่งนะครับผมแบ่งปันแนวทางให้เอสซีนะครับผมนะครับ ไปคำนวณเองเลยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะให้พี่น้องเอสซีของเรานะครับนำไปวิเคราะห์คํานวณเองเป็นสูตรคํานวณของที่ออนเนี้ยใช้นะครับผมนะครับที่ออนเนี้ยใช้นะครับเดี๋ยวเราจะให้คนสิสเกตนะครับผมเป็นคนอธิบายในสูตรเพราะว่าคนสิสเกตท่านก็มีสูตรนี้มาหลายปีแล้วท่านก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับ f อนะครับผมนะครับที่เข้ารับชมนะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าเรามาแบ่งปันทําไมนะครับผมเราอยากให้ f อฟซีคำนวณตัวเองคํานวณเองเลยเนาะครับเอาไปคํานวณเองเท็ตเองนะครับแล้วก็ไปจับคู่เองนะครับผมนะครับไม่ต้องรอนะครับผมนะครับไม่ต้องรอนะครับเนาะทําทำใดสูตรง่ายครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดงไรนะครับจะให้คนสิสเกตเป็นคนอธิบายนะครับบางช่วงอาจจะสับสนหน่อยนะครับให้ท่านผู้ชมค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับแอดมินก็ ก็ยังไม่รู้สูตรว่าจะทํำยังไงนะครับผมการถามของไอมินบางครั้งมันก็อาจจะถามสับสนหรือวนไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยๆทําความเข้าใจไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่ทีมงานที่จะทําสูตรนะครับผมนะครับบางบางบางรายละเอียดเราก็ไม่รู้แต่เราจะพยายามที่จะทําให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับผมนะครับเนาะเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงเพาะกับนุนซิสกินะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเสียงซิสกิให้นะครับผมนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับแบ่งปันเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงด้วยกันนะครับคนสเกตท่านจะวางแบบไหนอย่างไรนะครับโปรใช้ที่นิยาณในการรับชมนะครับไปรับชมคลิปกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยสูตรนะครับผมนะครับตอนนี้เราตั้ง475แล้วก็79เป็นผลฉลากของงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วคราวนี้เซียนให้ตั้งลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับให้ตั้งตารางลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเซียนบอกวิธีการผ่ำนะครับท่านผู้ชมวิธีการทาเดี๋ยวเราจะ ทำไป,ปรพร้อมกันนะครับบางช่วงวันตอนอาจจะงงนะครับให้ท่านผู้ชมรีกลับมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าเอ็มมินก็ไม่เคยทําสูตรนะครับผมนะครับเดี๋ยวทาสูตรไปพร้อมกันเดี๋ยวเซียนคนสิเกตท่านจะอธิบายสูตรนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ท่านลองทำคือครับสห้าเจ็ดเก้าครับผมอ่าเมื่อทีตั้งตั้งตั้งเป็น่องตรงปุ๊บเอาศูนย์มาไว้อยู่ขอมือศูนย์มาอยู่ขวอมือ ว่ามันเก้าแล้วก็ศูนย์อ๋อมันเก้าแล้วก็ศูนย์โอ้ครับผมครับอ่ะนะครับศูนย์แล้วก็หนึ่งอ๋อ,อเฉลียงขึ้นมาแบบนี้ศูนย์แล้วก็หนึ่งครับครับแล้วเฉลียงไปทั้งศูนย์ก็คือสองสองเฉีอนไปทั้งศูนย์ก็คือสองไข่มันเป็นไข่ตัวนี้ครับครับเป็นไข่แล้วก็เว้นสองสองสองอะไรก็สามเว้นปะครับสองแล้วก็สามเอา3 3> <5 S 2> เป็นเอาเว้นซีอ๋อเว้นเป็นซีครับผม คุยลงมาจากจากสี่เนี่ยลงมาตรงกับสองหมือนเค่อยค่อยจากสองค่อยจากสี่ลงมาทันนี้เป็นห้าห้าครัผมไม่นี่อะห้าเว้นห้าแล้วก็หกแต่เว้นหกก็เป็นเจ็ดโอ้เป็นเจ็ดครับเว้นหนึ่งระหว่างสองกับเจ็ดเว้นอย่างละช่วงครับคผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักฟังเข้าใจกับไอ้ีแป๊บหนึ่งนะครับเจียนครับผมนะครับ ให้เอาเลขท left two left two right right ้าย right right 2ตัวนะครับให้เอาเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้ายสตัวคือเลขท้ายสุดนะครับคือเลข9เอาเลข9 9้าแล้วก็มาเป็น0นะครับศูนย์แล้วก็มาเป็น1 1แล้วก็ค่อยขึ้นมาฝั่งนี้ก็เป็น2 2แล้วก็ข้ามไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น4นะครับแล้วก็แล้วก็ลงมาซ้ายอีกก็เป็น5แล้วก็ลดอีกแต้มหนึ่งก็เป็นเ FC บองงไหมครับไม่ต้องงงนะครับเนาะน่าจะ น่าจะเข้าใจนะครับผมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเซียนผมขออนุญาตอธิบายกับ F c ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเอาเอาง่ายๆนะครับผมนะครับก็คือ9 9เ้เราเอาเอาเลขเก้านะครับผมเอาเลขเก้าตัวนี้นะครับผมนะครับเอาเลขเก้าตัวนี้มาตั้งมาลดแต้ม9แล้วก็ศูนย์นับต่อนับต่อนับต่อนะครับเป็นศูนย์แล้วเราก็มามานี้มาฝั่งนี้มาฝั่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งแล้วก็ยิงขึ้นไปทางฝั่งนี้นะครับผมก็เป็นสองนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้ามไปหนึ่งแต้มนะครับข้ามไปหนึ่งแต้มนะครับผมสามไม่เอาสองแล้วก็สามไม่เอาแล้วก็เป็นสี่ได้สี่มาแล้วก็ค่อยลงมาฝั่งนี้ค่อยลงมาฝั่งนี้ครับค่อยลงมาฝั่งนี้ก็เป็นห้าแล้วก็ขึ้นไปข้างบนข้ามไปแต้มหนึ่งก็คือไม่เอาหก็เป็นเจ็ดนั่นแหละครับคือตัวเลขนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทำลูกศรให้เป็นสีน้ําเงินให้นะครับตามลําดับเนาะเดี๋ยวจะทาเป็นลูกศรสีน้าเงินให้นะครับผมนะครับเด้อพี่น้องเข้านะครับ เก้าเก้าดึงลงมานะครับเข้ามานี่ก็เป็นศูนย์นะครับเออเก้าดึงลงมาแบบนี้ก็เป็นศูนย์นะครับผมนะครับต่อมาต่อมาก็ศูนย์ก็มาหนึ่งให้ไปตามลูกศรนะครับให้ไปตามลูกศรนะครับให้พี่น้องไปตามลูกศรนะครับให้เอซีไปตามลูกศรเนาะนะครับไปตามลูกศรนะครับต่อมานะครับผมนะครับก็เฉียงขึ้นมานะครับให้เฉียงไปตามลูกศรทําตามตารางก็เฉียงไปตามลูกศรจากหนึ่งก็เป็นสองนะครับผม จากนั้นก็เป็น2ตามลูกศรเนาะนะครับต่อไปนะครับผมขึ้นบนขึ้นบนข้ามไป1แต้มนะครับจาก2ก็เป็น3ามสาแล้วไม่เอาเอาเป็น4นะครับผมนะครับข้ามไป1แต้มนะครับแล้วก็ข้ามเป็นแต้มเนาะขึ้นไปงี้นะครับผมนะครับขึ้นไป1แต้มคือ2ไม่เอา3มเอา4นะครับผมนะครับต่อมาจาก4แล้วลงมา5 5หมาตารางนี้นะครับ ห้ามาตารางนี้นะครับผมตามลูกศรเลยเดอนะครับตามลูกสอนชีเงินตามลูกสีนชี้เงินนะครับผมนะครับต่อมาเราจะขึ้นบนไปหาเจ็ดหกเราไม่เอาเราเอาเจ็ดเลยนะครับหกเราไม่เอาเราเอาเจ็ดเลยทําตามลูกศรชี้เด้อนะครับนี่่ไม่งงนะครับท่านผู้ชมนะครับทําตามลูกศรชี้นะครับทําตามลูกศรชี้นะครับผมนะครับทำตามลูกศรชี้ครับผมจะสี่มาครับเซียนครับผม ทีดเท้าทุกงวดแล้วก็ติเข่าทุกงวดนี่แหละย้อนล้อนเลยครับตรงแค่ปีหาศูนย์ครับแล้วแล้วแล้วสิมาจับลักษณะแบบใดครับเวลาการจับให้สีไปจับเอาหรือครับยังไงครับจับ้องครับกันไว้จับเลขที่จับได้ระวังลับขาตับรักสองลูกมากแข็งแรงหาครับมันจะออกนี่ระวังนี่สี่ตัวนี่สี่ตัวเนี่ยหาครับสองนี่บอกครับหาสองอะไรก่อนหนึ่งศูนย์นี่ครับเขาต้องวิ่งวิ่งอยู่แล้วยังไง อ๋อให้ให้ให้เอาในโซนนี้มาเป็นตัวพระเอกครับนั่นแหละเป็นตัวยืนอืมเอาตัวนี้มาเป็นตัวยืนคือห้าสองคือเอาในตารางข้างล่างมาเป็นตัวยืนครับอืมแล้วเราก็จับคู่จับคู่แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเอาไปจับใส่กับตัวไหนอ๋อครับผมนะครับอท่านผู้ชมไม่งงเนาะนะครับนี่คือสูตรนะครับผมสูตรนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทนใดงงนะครับผมนะครับขอให้ทําตามลูกศรที่เราชี้ไปนะครับอะนะครับคือเอาเลขท้ายสองตัวเนาะเลขท้ายสองตัวเอาตัวสุดท้ายมาแม่บอกครับเสี้ยนใช่ครับครับนี่คือสูตรนะครับสูตรคํานวณที่เราอยากจะมาแบ่งปันนะครับเป็นสูตรของเซียนท่านหนึ่งนะครับผมนะครับที่ทําแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับคนศิสเกตนะครับผมท่านมีสูตรนี้นานหรือยังครับคนสิสเกตครับ ตั้งแต่ปี50ตั้งแต่ปี50คร<ด>ับการเดินของสูตรพวันี้เดินดีไหมครับสําหรับสูตรตัวนี้ที่ทํามาปี64นี่เดินดีอยู่แต่ทุดก่อน,อนปี61ก็เดินดีแต่ตอนปี63ไม่ค่อยดีเท่าไหร่<อ>มันข้าสองวดผมเลยหยุด<อ>ครับผมน,นะครับครับนี่ครับเด้อนะครับนี่คือสูตรของนะครับสูตรสูตรของ,ขอ,งอาจารย์เนี่งก่อนนะครับอาจารย์ อันนี้เนาะน่าจะเป็นสูตรของอ้อนี้เหรอเนาะน่าจะเป็นสูตรของอนเนี้ยนะครับผมนะครับผมนะครับสูตรเดียวกันสูตรเดียวกันนี่นี่คือสูตรเดียวกันกับออนี้นะครับของอนเนี้ยทําสูตรมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านท่านผู้ชมนะครับทําตามลูกศรนะครับส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือก็คือให้ FC ไปจับเอานะครับจับเอาในในชุดนี้นะครับท่านผู้ชมจับเอานะครับเจ็ดสี่ห้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดสองสี่ห้าห้าสี่นะครับ แต่หลักการจับการจับตัวเลขหกตัวนะครับถ้า,ถาจับหกตมันเข่าไว้จะครับส่วนมากจะจับไข่บ่ครับจับไข่แบบนี้บ่ครับจับไข่ครับตรงแต่มีแกมกระบออกตรงไม้สี่เกี่ยวกันจอดหาหนึ่งสี่มีโอกาสอ่าหนึ่งหนึ่งแล้วติดจับไปเลยซีเรีองนี่ไงหกตัวเนี่ยครับตรงจับไข่กันแล้วจะว่าเขาถิมอันตัวไหนแต่ละผมจะมีสูตรจับไตอีกวันหนี่ผมจับสูตรไดตรักสองจับสูตรไดรัดสอง เลกลางผมจับได้เลขหาลาจับได้เลขหาครับผมมีถ้าจับแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงไหมครับเซียนครับผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าจับแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เข้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับโอ้ครับผมนะครับอ่ะนะครับ FC นะครับผมนี่คือการจับของแอดมินนะครับผมที่เซียนให้มาในตารางแต่เซียนก็จะจับอยู่แค่หกหางเท่านั้นถูกต้องไหมครับ ได้ครับคือว่าเขาจะหาตัวเด่นผมจะหาตัวเด่นจับเอาหนะคือว่าเขาเด่นหาเงินอย่เขาคือว่าอาจมากหน้ารางเขาต้องตัดเอาหาหาแบบใส่แค่ศูนหาต้องหายึดหาคือแปลว่าที่หานิ้หาอะไรเขาติดจับยึดแค่นี้อ๋อครับผมก็คือว่าเสี้ยนเสี้ยนก็ต้องมีตัวเด่นของเสี้ยนมาจับให้มันหน่อยตัวลงใช่ครับครับถ้าถ้าเราถ้าเราจับแบบตัวตรงๆ ครับผมท่านผู้ชมแชทหน้าจอนะครับ้เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้จะมีเปอร์เซ็นต์เข้าหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับเนาะนะครับผมนะครับเด็กัร้นีงวดนีกเขาแน่นอนครับเข้าแน่นอนเลยเพราะมันผ่านมากงวดแล้วมันผ่านมากตัวเปนสิเข้าทันทีอือครับผมเสี่ยนโอ้ขอบคุณเสี่ยนละลายนะครับสำหรับคนศีสเกตนะครับผมที่ได้มาเปิดแนวทางนะแบ่งปันแนวทางสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันกับออนนี้ใช่ไหมครับคนศิษเกต ใช่ครับสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันอ๋อนี้ก็ทําสูตรแบบนี้ใช่ไหมครับผมใช่ครับสูตรนี้ตลอดมาอ๋อครับผมนะครับนี่คือเฉลยสูตรนะครับผมนะครับเป็นเซียนอยากจะแบ่งปันใช่ไหมครับผมอยากแบ่งปันให้พี่น้องเอซีใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับทางช่องและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคนสีสเกียรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันนะครับผมเขาเรียกว่าสูตรอะไรครับเซียนสามารถตั้งชื่อสูตรได้ไหมครับผม สูตรแบบหนล่ะ uh สูตรเราสูตรแบบว่าถูกมาตลอดอ่๋อสูรมาตลอดนะครับนะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกดนะครับผมที่ได้มาวิเคราะห์วิธีทำสูตรนี้นะครับผมที่ออนเนียใช้ทำนะครับนี่คือสูตรที่ออนเนียใช้ทำนะครับ f อสามารถไปคํานวณเองได้เลยนะครับผมนี่คือการปั่นนะครับผมปั่นแนวทางโดยคนศรีสะเกดนะครับผมนะครับ นี่คือปันแนวทางนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณสิสเกตนะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางคุณสิสเกตครับผมคุณสิสเกตมีมีอะไรอยากจะบอกเอฟซีไหมครับเรื่องบุญงานทานต่างๆนะครับว่าผมอยากอยากเสนออีกสูตรหนึ่งให้ให้เอฟซีของแอดเนะี่ยรู้หน่อยว่ามันมีสูตรหนึ่งที่แบบว่าตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่เคยพลาดสมมติโอเป็นเป็นสูตรที่คุณสิสเกตทําอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับผม ได้ครับแบบแบบแบบตัวนี้คือว่าผมไม่อยากให้ทิ้งให้เช็คดูได้เลยครับปีหกสี่มีเจ็ดกับเก้าจะครูชุดนี้จะมีเจ็ดกับเก้าโอ้หันี้งัดนี้ตามตามที่คอนซูร์เกียร์เน้นให้จะมีตัวไหนครับสลับหววนี้สองเก็ดตัวเดียวสองเก็ดตัวเดียวพี่น้องเขาเปหาแนวลงทุนหน่อยเด้อครับเจ็ดสองสองเก็ดเลขเลขบนเับเลขล่างคือศูนย์ห้า เดี๋ยวล่าง05บน2เกดล่าง05บนบน2เกดล่าง05อ่านะครับผมนี่มาคงเข้าทุกหวดครับเดี๋ยวอุญจะเขียนลงลายเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยว FC เราไปแคปนะครับผมเดี๋ยวให้ครอพีู่นรแ้พี่ชิบหกก็ะลอกกันครับผมเรามาดูผลงานมาที่ สิบหกสิบหกกย์เนาะอยากฝากอยากฝากที่ลงเลขบัญชีอยากทั้งวัดแน่ยเนอะที่ส่งดูไปให้คือว่าวัดโดนไฟไหม้นะครับทั้งหมดไฟไหม้วัดโอ้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลุงทีบัญชีที่บัญชีที่เขาไปซอยส่างวัดนะครับเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวจะพาพื้นพาทีมงานลงไปพื้นที่นะครับที่บ้านของเซียนนะครับว่าทงวัดเพิ่นขาดอย่างบอกโดนไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้โดนแล้วครับทั้งวัดนะครับ 2องปีนะครับสอปีเช่นเอาปากเปิดออกจากแม่ไหนนะครับเพราะว่าเมื่อเราก่อนเมื่อไหชัดไหมครับผมครับเออนะครับข่าวการคือว่าวัดนะครับวัดของที่อยู่ในหมู่บ้านของคนซีสเกตเซนซีสเกตนะครับผมนะครับเกิดเพลิงไหม้นะครับผมเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยนะครับผมในการบูรณะซ่อมแซมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมขึ้นรูปให้ดูว่าตอนนี้ ได้ทาโครงสร้างถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะลงพื้นที่ไปบอกบุญนะครับเพื่อที่จะไปตามให้ว่าตัวเลขและของคนสิสเกตมวดต่อไปนี้นะครับผมเราจะบอกบุญผ่านทางนั้นนะครับนะครับอ่ะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับคนสิสเกตครับผมมีอะไรจะฝากถึงเอฟซีที่กําลังรับชมทางคลิปอยู่ไหมครับผมคือผมอยากฝากเอฟซีว่าชุดนี้แบบเลขคํานวณชุดนี้ครับมันจะเข้ามาตลอด แต่ไม่เคยพลาดถึงงวดแต่แปลว่ามันอยู่สองวดตั้งแต่ปีหกสามผมเลิกเลิกทำมามาเนี่ยไทยเอฟทีอยางถูกนะให้ติดให้ติดตามสูนรนที่ได้ตลอดเลยครผมอยาหาตัวเด่นเข้าไปให้อีกสมทบให้ให้ปอีไปจับคู่อยู่ในตารางนี่แหละเรีกจะเข้าตลอดเลยโอ้คืออย่างนี้ก็คือต้องรอตัวเด่นจากคนศิสเกียรติเข้ามาแล้วเอามาจับใส่ในตารางถูกต้องไหมครับ,คร,บครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ ถ้าถ้าทำสูตรนี้ถ้าผลฉลากออกมาในงวดวันที่16แล้วให้ท่านผ <ok ู้ชมตั้งแบบนี้นะครับผมเอาฉลากที่ออกมาของงวดที่ผ่านมาแล้วรอรอคนรีสเกตเอาตัวเด่นมาให้จับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปจับนะครับผมรอคนซีสเกตนะครับผมจะบอกตัวเด่นออกมาเดี๋ยวเราจะลงในคลิปให้นะครับว่าคนรีสเกตงวดวันที่ต่อไปจะเด่นตัวไหนนะครับตามในคนรีสเกตได้นะครับในคลิปของคนรีสเกตนะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับ